เบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุยมาแล้วครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube ช่องเบ๊นโบ๊ทและ Facebook Fanpage เบ๊นโบ๊ทที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพัชนันท์พรหมสวัสดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าใสค่ะ อายุ6 ขวบค่ะ อนุบาล3/4ค่ะ อยู่โรงเรียนอนุบาลระยองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเด็กหญิงวิภาวีจุนหุ่นค่ะ ชื่อเล่นว่าสีตางค่ะ อยู่ชั้นป.3/1 ค่ะ อายุ8 ขวบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทชพรโชติกาวิบูลย์เรียนอยู่ชั้นป.3/1 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอาโปค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรชนยองปรึกษา อยู่ชั้นป.3/3 ชื่อพอสครับ
โรงเรียนกงลีจงซานค่ะ
บอกเรื่องของตัวเอง2เรื่องจริง1เรื่องไม่จริง
เพื่อนๆอาจจะซ่อนเรื่องไม่จริงเป็นเรื่องที่1 2หรือ3ก็ได้นะ อย่าบอกให้ใครรู้ให้เพื่อนๆในห้องนี้ทายกันเอง
ทุกคนพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
ค่ะแล้วค่ะๆเรื่องที่1น้องฟ้าใสเคย
พร้อมสุด
วิ่งระยะทาง5 กิโลเมตร เรื่องที่2น้องฟ้าใสเคยเดินไปโรงเรียนระยะทาง1 กิโลเมตร เรื่องที่3น้องฟ้าใสเคยได้รับเหรียญ11 เหรียญจากการแข่งกีฬาสีที่โรงเรียนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆว่าเรื่องไหนนะเป็นเรื่องไม่จริงของฟ้าใสอ่ะ ไหนอะว่าเรื่องที่เท่าไหร่
1ค่ะ
ฟ้าใสเรื่องอะไรนะ
เฮ้ย
<laughs> ฟ้าใสงง
หลักถาม
ใสเกือบตอบแล้วเมื่อกี้
1ค่ะ
เบนว่า รับเหรียญ11เหรียญนะมันเยอะเกินไปอ่ะ
โบ๊ทก็ว่าเรื่องที่3เหมือนกันน่ารับถึง11เหรียญเป็นไปไม่ได้หรอกเยอะเกิน
3มั้ง
ได้เหรียญอะไรอ่ะฟ้าใสเหรียญบาทเปล่า
เหรียญทองเปล่า
บอกว่าเรื่องที่1ดีกว่าวิ่ง5กิโลเป็นเรื่องไม่จริงหรอกจริงๆแล้วอ่ะวิ่ง50โลต่างหาก
โอ้ตายพอดี
เรื่องไหนเอ่ยเป็นเรื่องไม่จริงเรามาฟังเฉลยกันดีกว่าฟ้าใสเรื่องอะไรเอ่ย
นั่นน่ะสิ
2ค่ะ
เอ้าผิดหมดเลยเหรอ
หมดเลย
เรื่องที่2เป็นเรื่องไม่จริงหรอ
ไม่เคยเดิน
ไปโรงเรียนค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะวิ่ง5 กิโลที่สวนศรีเมืองค่ะ
มันคืออะไรอ่ะมาราธอนหรอ
ใช่ค่ะโรงงานวิ่งค่ะ5 กิโลเมตรค่ะ
เคยลงมากี่ครั้งแล้วว่าวิ่งอ่ะ
1 ครั้งค่ะ
แล้วอยากไปวิ่งอีกไหมอ่ะ
ไม่
ทำไมไม่อยากไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยค่ะ
อะไรนะอีกเรื่องคืออะไรนะ
ตัง ถามซีตังก่อน
ได้เหรียญ 11เหรียญเหรอ
ใช่ค่ะ
แข่งอะไรบ้างงาน11เหรียญจำได้เปล่าครับ
แข่งกินจุใช่เปล่า
แข่งวิ่งค่ะแล้วก็แข่งชักเขย่อค่ะ
แสดงว่าเป็นนักกีฬานะเนี่ยได้เหรียญเพียบเลยแล้วเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆคนไหนเคยแข่งกีฬาบ้างมีเปล่าอโปกับพอ
ไปแข่งกันหมดเลยอะ
ติตางอโปไปแข่งอะไรมาอโป
แข่งวิ่งเก็บของกับชักเขยอค่ะ
วิ่งเก็บของมันเป็นไงไงวิ่ง
เออวิ่งเก็บของคืออะไรอะ
ก็คือจะมีถังวางอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีลูกตะกร้อวางไว้ตรงนี้5ลูกค่ะ แล้วก็วิ่งไปหยิบลูกตะกร้อมาแล้วก็มาใส่ค่ะ ใครหมดก่อนคนนั้นชนะค่ะ
วิ่งไกลไหมอ่ะ
ไกลค่ะ
จากตลาดภูวิ่งไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยใช่ป่ะ
หัวลำโพง
ไม่ใช่ค่ะ
มันไม่ไกลไปหน่อยเหรอป๊อก
โอ้ย
แข่งอะไรขนาดนั้นอะ
อ่ะแล้วพอสนะพอสไปเคยแข่งกีฬาอะไรบ้างอะพอส
ชักเขยอครับ
อยู่ทีมเดียวกับน้องอาโปปะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
อันนั้นโรงเรียนเก่าค่ะ
แล้วโรงเรียนใหม่เขาทาสีแล้วใช่ป่ะก็เป็นโรงเรียนใหม่
ฮะ
ทำหน้าแบบเซ็งๆเลยอะโปบอก
มุกไม่ผ่านเลยอะป๊อก
เอาซีตางอะซีตางแข่งอะไรมาหรอ
วิ่งผลัดค่ะ
อ๋อวิ่งผลัด
ผัด เองวิ่งเข้าผัดข้าวไปด้วย
ตลก
มันจะผลัดได้ไง
เรามาฟังเรื่องของใครดีต่อไปเดี๋ยวนะอโปกับพอสนี่เขาจะร่วมกันหรือว่ายังไงเนี่ย
แยกไปเลยก็ได้
มีไหม
โปบอกจะเริ่มก่อนเมื่อกี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ทะเลาะกันแล้วเห็นไหมเนี่ย
ฟ้าใสเลือกใครดีครับ
อยากให้ใครเล่าเป็นคนต่อไปครับ
พี่อาโปค่ะ
อโปโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ทำหน้าแบบโอ๊ย
น้องอโปทำหน้าเจ็บปวดมากเลยอะเมื่อกี้
โดนแล้วโดนแล้ว
เรื่องที่หนึ่งเคยได้เกรด4ทุกวิชา เรื่องที่สองในธนาคารมีเงินฝากอยู่10,000 บาท เรื่องที่สาม ชอบกิน ไอติมรสสตรอเบอรี่ค่ะ
ว่าเรื่องอะไรนะที่เป็นเรื่องไม่จริงอ่ะ
ป๊อกรู้ป๊อกรู้
น่าจะเป็นข้อสองค่ะ
ข้อสองครับ
ว่าเลือกสอง
ป๊อกเลือกสาม
เอาเป็นเลือกหนึ่งก็ได้เป็นเลือกหนึ่งก็ได้
สามแน่นอนชอบกินไอติม
แน่นอนสองแน่นอน
ข้อสามค่ะ
สามสามสามแน่นอนถูกชัวร์100%
อันน้องอโปเฉลยหน่อยครับผม
ข้อที่หนึ่งค่ะ
เอ้า
หนึ่ง
เฉย
เป็นถูกนี่เป็นถูก
ผิดอ่ะ
ที่หนึ่ง
เรื่องไม่จริง
มั่วจนถูกอ่ะ
ติมที่หนูชอบเป็นรสสตรอเบอรี่ส่วนมากจะเป็นรสที่มันเป็นชื่อร้านว่าไอติมไผ่ทองที่มันเป็นรถเข็นนะคะ
อ๋อ
สอบได้เกรด4ทุกวิชาเป็นเรื่องไม่จริงแสดงว่าสอบตกทุกวิชาแน่เลยอ่ะอโป
มีเกรด 3.52 วิชาค่ะนอกนั้นเกรด 4 หมดเลย
วิชาอะไรอะคะที่ได้ 3.5
วิทยาศาสตร์กับการงานค่ะ
การงานเขาเรียนอะไรกันน่ะ
ทำความสะอาดบ้าน
เก็บกวาด
เก็บกวาด
วิธีการเก็บกวาดค่ะแล้วก็วิธีการซักรองเท้าซักถุงเท้าอะไรแบบนี้ค่ะซักกระเป๋า
การพวกงานประดิษฐ์
โอ้แล้วมีนี่ไหมอะมีขุดดินไหมอะใช้ให้ไปขุดดินอะไรเงี้ย
ไม่มี
ดินไม่มีค่ะแต่ว่าเขาให้ปลูกผักบุ้งค่ะ
ปลูกข้าวมีไหมปลูกข้าว
ไม่มีค่ะนั่นต้องทำที่นาค่ะ
ยากเกินไปนะโบ๊ทว่า
เลี้ยงไหมมีเลี้ยงวัวไหมอะเป็นเกษตรกรเลี้ยงวัว
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ
แล้วมีเงินฝากจริงไหมอะ10,000อะ
เป็นเรื่องจริงค่ะ
จริงเหรอ แล้วบ้านอยู่ไหนอะเดี๋ยวป๊อกจะไปปล้นเนี่ย
อยู่ในธนาคารค่ะ
พี่ป๊อกโดนจับ
แน่อยู่ในธนาคาร
ไม่ใช่ค่ะเงินอยู่ในธนาคารค่ะ
ธนาคารไหนอะป๊อกจะไปปล้นธนาคารด้วยอะ
ไม่บอกค่ะ
เดี๋ยวเงินอโปหายพอดี
เบ้นว่าก่อนที่ป๊อกจะได้เงินของอาโปคงโดนตำรวจจับไปก่อนน่ะ
ถูกต้องค่ะหนูต้อง
แล้วรายการนี้ก็จะเหลือแค่โบ๊ทกับเบนบ๊ายบาย
ใช่
ทุกคนบ๊ายบาย
ลาก่อนป๊อกลาก่อน
ข้อ 1ตอนป.1 หนูเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะข้อ 2หนูสอบภาษาอังกฤษต่างชาติได้20เต็ม20ค่ะข้อ 3หนูเคยเล่นเบสบอลค่ะ
2ค่ะ
ข้อ 2
ข้อ 2ค่ะ
เบนเลือกข้อ 3แล้วกันเคยเล่นเบสบอลอาจจะไม่เคยเล่นก็ได้นะ
ค่ะ
โบ๊ทก็เลือกข้อ 3เหมือนกันน่ะเบสบอล
ป๊อกจะอยู่ทีมใครดีเนี่ย1 2หรือ3เนี่ย
ทีมหนูถูกแน่นอนค่ะ
ถูกเหรอไปด้วยไปด้วย2เลือก2
โอเคค่ะ
ใช่หรือเปล่า
สอบได้อะไรนะอังกฤษอิง
อังกฤษต่างชาติอะค่ะ
20เต็ม20เป็นเรื่องไม่จริง
ไม่จริงแน่นอนค่ะ
2 2 2แน่นอนถูกชัวร์
แน่นอน3แน่นอน
2
2ค่ะ2ค่ะ
เฉลยหน่อยสิครับ
ตอบข้อที่3ค่ะ
นั่นไง
ถูกข้อเลย
ไม่อยู่แล้วทีมาโปกับพอสเนี่ย
พี่ป๊อกอย่าเพิ่งเสียใจเผื่อหนูหาถูกพี่ป๊อกอาจจะผิดก็ได้
อุ้ย
ยังเหลืออีกข้อนึงเหลืออีกข้อนึงไม่เป็นไรนะ
สรุปว่าไม่ได้เล่นกีฬาเบสบอลแล้วมีกีฬาอะไรที่เล่นจริงๆบ้างอะครับ
ที่เล่นก็คือบาสเกตบอลแล้วก็
จับจิ้งหรีด
แล้วก็เตะบอลเล่นบ้างสองอย่างแค่นี้ค่ะ
อ๋อก็คือบาสเกตบอลกับฟุตบอลใช่ไหมครับ
ไอ้เรื่องสอบเนี่ยยังไงเนี่ย
ใช่บอกให้เล่าให้ฟังหน่อยซีสอบได้20เต็ม20นี่มันยังไงเนี่ย
Teacher สอนหนูหนูก็จำบ้างแล้วในข้อสอบมันง่ายหนูก็เลยสอบได้ค่ะ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งอะไรนะเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรอ
ใช่ค่ะเชียร์ลีดเดอร์ในวันกีฬาสีเขาก็เต้นเพลงอะไรพวกนี้ค่ะ
ฮูลาเฮ้เฮ้ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะจำเพลงที่เต้นได้ก็คืออะไรเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสู้สู้ซี่ซี่ปะปาตังกี้ปาตังก้าไหม
สู้ซี่ซี่ปากกระดี่ได้น้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เฮ้ยมันเพลงอะไรนั่นน่ะ
อะไรอ่ะไทยไทย
เรื่องที่หนึ่งฮอตกลัวน้ำเรื่องที่สองฮอตไม่ชอบจระเข้เรื่องที่สามฮอตเลี้ยงแมวสี่ตัว
ตรงไหนเอ่ยเป็นเรื่องไม่จริงช่วยกันทายพร้อมกับชูนิ้วด้วย
ที่หนึ่งค่ะหนึ่งค่ะหนึ่ง
ที่หนึ่งค่ะ
เรื่องที่สองค่ะ
เรื่องที่สองแล้วกันกลัวจระเข้อะ
ไม่หรอบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สามแน่เลยเคยเลี้ยงจระเข้สี่ตัวเนี่ย
แมวค่ะแมว
แมว
แมวเหรอเลี้ยงแมวสี่ตัวเป็นเรื่องไม่จริง
งั้นเบนเลือกเรื่องที่หนึ่งแล้วกันกลัวน้ำอาจจะกลัวจริงๆก็ได้นะขอเฉลยเลยครับ
ที่สองครับ
ไม่ถูกสักข้อเลยอ่ะ
วัตถุ จริงคือชอบจระเข้เหรอครับ
ใช่อะชอบรู้สึกมันแปลกๆดี
อ๋อชอบเพราะมันแปลกๆดีโอเค แล้วที่บอกว่ากลัวน้ำนี่คือเรื่องจริงเหรอครับ ทำไมถึงกลัวน้ำอะครับ
นั่นน่ะดี
ตอนเด็กๆก็ไม่กลัวนะครับแต่ตอนโตกลัวเฉยไม่รู้เลยอาบน้ำได้แต่ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบน้ำลึกๆก็กลัว
แสดงว่าไปทะเลก็ไม่กล้าลงน้ำนี่หรอครับ
แต่อยู่ริมๆไม่อยู่ลงไปกลางน้ำ
อ๋อ แล้วอีกข้อนึงเลยนะเลี้ยงแมวสี่ตัวเหรอครับ
มีตัวน้ำตาลหนึ่งมีตัวขาวสองแล้วก็มีตัวเหมือนดำๆหนึ่ง
ที่หลังน่ะพอสก็เอาสีสเปรย์มาพ่นแมวสิเป็นสีแดงตัวหนึ่งสีเขียวตัวหนึ่งสีเหลืองสีน้ำเงิน ก็เรียก
มาตับปกเอา
ตายพอดีแมวนะ
พ่นสีแมวก็เลย <laughs> มาฟังเรื่องป๊อกกันบ้างดีกว่าไหม
มาเลย
ตั้งใจฟังดีๆเรื่องของป๊อก <laughs> เรื่องที่หนึ่งก็คือป๊อกหล่อที่สุด <laughs> อันนี้พูดเล่นไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เรื่องที่หนึ่งป๊อกชอบกินหมูกระทะมาก เรื่องที่สองป๊อกชอบกินสลัดผักมากเรื่องที่สามป๊อกชอบกินหนังไก่ทอด
ข้อที่สองค่ะ
ข้อที่สอง
สองค่ะสอง
ข้อสองค่ะ
สองค่ะ
โบ๊ทอะก็เลือกข้อสองเหมือนกันแล้วเบนซ์น่ะเลือกเรื่องไหน
แหมทุกคนมาทางนี้แล้วงั้นเบนก็ไปให้สุดเลยแล้วกันไปเรื่องที่สองเลยแล้วกัน
งั้นต้องเฉลยแล้วแหละเรื่องที่ไม่จริงก็คือเต็ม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 เรื่องที่สอง รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะป๊อกไม่ชอบกินผักเนี่ย
มองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าป๊อกไม่ชอบกินผักอ่ะ
ชอบกินอะไรมากที่สุด
ใช่ชอบกินอะไรมากที่สุดไม่ต้องเป็นของคาวก็ได้นะของหวานก็ได้
นั่นน่ะสิแล้วเพื่อนๆชอบกินผักกันบ้างหรือเปล่าครับ
ชอบค่ะ ชอบกินหัวงอกค่ะ
ผักกะหล่ำปีแล้วก็ถั่วงอกค่ะ
หนูชอบผักกาดแล้วก็กะหล่ำปีค่ะ
หนูก็ชอบกินผักค่ะถั่วงอกกับผักบุ้งแล้วก็ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็บรอกโคลี่ค่ะ
เยอะแยะเลยอ่ะน้องอโปทำไมถึงชอบกินถั่วงอกเหรอครับ
ทีแรกหนูก็ไม่ชอบค่ะแต่ว่าแม่เอามาผัดกับหมูแล้วก็เต้าหู้รู้สึกว่าตอนที่หนูกินน่ะคนเดียวเกือบจะหมดกระทะเลยมันอร่อยค่ะมันอร่อยค่ะมันอร่อยค่ะ อยากรู้ค่ะว่าพี่เบนชอบกินผักอะไร
เบนชอบผักคะน้า
ผักคะน้าเหรอหนูไม่ชอบกินเลย
ทำไมเนี่ยเบนว่ามันอร่อยนะ
มันเหม็นเคี้ยวค่ะ
ก็เอาสีชมพูมาพ่นสิมันจะได้ไม่เหม็นเขียว
ได้เหรอแบบนั้นน่ะ
ทำไมพี่ปั๊กต้องล้อเล่น
บอกว่าพ่นสีกินไม่ได้ตายกันพอดี
พี่ป๊อกชอบใช้สีเหรอทำไมชอบใช้สีมาพ่นอย่างอื่นตลอดเวลา
ก็ป๊อกก็พ่นเรื่อยแหละตามกำแพงบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะไปพ่นบ้านน้องๆบ้านเพื่อนๆด้วยเนี่ย
อ๋องั้นถ้าหนูอยากได้พี่ป๊อกเป็นสี แดงเหลืองชมพูผสมกันพี่ป๊อกก็ต้องพ่นตัวเองนะคะก็ต้องพ่นตัวเองนะคะ
อุ๋ยเพื่อนๆนะชอบกินผักกันทุกคนเลยอ่ะแล้วมีเมนูอื่นไหมที่ชอบกินนอกจากผักอ่ะ มีเปล่า
หนูชอบกินผักทองค่ะผัดฟักทองค่ะใส่ไข่ค่ะหนูทำเองค่ะ
โอ้ทำเองด้วย
ทำเองเลยเหรอ
แม่ช่วยหนูทำค่ะหนูก็เลยทำได้ค่ะ
อุ้ยน่าอร่อยจังเลยผัดฟักทองใส่ไข่ด้วย
นั่นน่ะสิ
ไข่อะไรอะไข่จิ้งจกหรือเปล่า
ไข่นกกระจอกเทศ
อุ้ย
ไข่ไก่ค่ะ
สิตางมีเมนูอะไรที่ชอบบ้างนอกจากผักอ่ะ
ตรงเนี้ย
ชอบกินเต้าหู้ค่ะ
เต้าหู้ที่มันต้มในแกงจืดเหรอครับ
ใช่ค่ะแกงจืดใส่ผักกาดแล้วก็หมูแล้วก็ใส่แครอทค่ะ
ชอบกินอะไรอีกบ้างอะไรที่ชอบที่สุด
กินผัดมักกะโรนีค่ะ ก็คือจะมีเส้นที่มันเป็นโค้งๆเล็กๆอะค่ะ เอาไปต้มให้มันสุกแล้วก็ส่วนมากหนูจะใส่เป็นบรอกโคลีกับแครอทค่ะ เอาไปต้มให้สุกแล้วก็เอามาผัดค่ะ แล้วก็เตรียมไส้กรอกแล้วก็หมูไว้ค่ะ แล้วก็เอารวมมาผัดแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็กินได้เลยค่ะ
ข้าวผัดกะหล่ำปี
ข้าวผัดกะหล่ำปีทำเป็นยังไงเหรอครับ
มีหมูครับ แล้วก็มีกะหล่ำปี แล้วก็มีน้ำผัดครับ
อ๋อ
เพื่อนๆชอบกินอาหารชาติไหนกันบ้างอ่ะ อาหารฝรั่งไทยจีนแขก <laughs> อาหารแขกเป็นไงอ่ะ
ชอบกินอาหารญี่ปุ่นค่ะ เป็นซูชิกับกุ้งทอดเทมปุระแล้วก็ไข่ตุ๋นใส่กุ้งค่ะ
ข้าวปั้นกินไหมข้าวปั้นซูชิ
กินค่ะ
ชอบกินในซูชิหน้าอะไรหรอ
กุ้งน้ำหวานนะคะ กุ้งแล้วก็ใส่น้ำที่มันเป็น ซอสเทริยากิอะค่ะ
อ๋อ
ชอบอาหาร
อาหารแมวอาหารแมว
ไม่ได้
ชอบอาหารประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันครับ แต่ชอบราเมงกับ
คุยลืมพูด
ราเมงกับซูชิอ่ะ
เหมือนคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวไหมอ่ะ
เออเหมือนก๋วยเตี๋ยวไหม
มันก็
ใช้คล้ายกันนิดหน่อย แต่เส้นมันจะใหญ่กว่านิดหน่อย
ชอบอาหารต่างชาติค่ะประเทศอังกฤษอะค่ะสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
คาโบนาร่าเป็นของอิตาลีนะครับ
นั่นมันมาจากประเทศไหนกันแน่หรือว่าคนอิตาลีเขาซื้อไปกินที่อังกฤษหรือเปล่า
เป็นไปได้นะ
อาหารฝรั่งค่ะแคตตี้ซอสเห็ดค่ะกับพิซซ่าค่ะ
สปาเกตตี้ซอสเห็ดกับพิซซ่า
ค่ะ
โอ้ดูน่ากินจังเลยอ่ะ
พิซซ่าอาหารอิตาลีไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็เขาซื้อไปกินที่อังกฤษ ใช่
โอ้ย
เป็นพี่เบิร์ดชอบอาหารอะไรอ่ะ
ราเมงกับโซบะเย็น
โบ๊ทอ่ะก็ชอบกินพิซซ่าเหมือนกันแหละ โบ๊ทกินทั้งถาดเลย
กินเยอะด้วย
ค่ะ
กินเยอะด้วย
ค่ะ
กินเยอะด้วย
ค่ะ
ตายเหรอพี่เบิร์ด
พี่ป๊อกชอบกินอะไร
ป๊อกอะชอบกินอะไรก็ได้ที่เป็นของฟรีป๊อกกินหมดแหละ
โอ้ย
ฟังเก็บเงินบ้านรวยไหม ชอบกินอะไรแบบของฟรี
เพื่อนๆมีอะไรมาให้ป๊อกกินป๊อกก็กินหมดแหละ
หนูมีค่ะ
อะไรอ่ะไม่น่าจะเป็นอะไรที่มันดีๆแน่เลยอ่ะใช่ไหม
มันคือถุงพลาสติกค่ะ
ว่าแล้วเชียวว่า
ถุงพลาสติกอะค่ะจะกินไหมคะ เนี่ยค่ะเนี่ยกินไหมคะเนี่ย
เคี้ยวเพลินนะป๊อกเคี้ยวเพลินเลยอ่ะ
โอ้ยมัน
ไหมคะ
ไม่มีขนม
เคี้ยวกรุบๆเลยนะคะ
เคี้ยวนานเลยอ่ะดูท่าทางจะรักป๊อกน่าดูเลยนะเนี่ย
น่ารักมากค่ะรัก
แล้วฟ้าใสกับสีตางอะมีอะไรให้ป๊อกกินบ้างเปล่าอ่ะของฟรีอ่ะ
ของฟรีเหรอคะ หนูมีกล่องกระดาษให้พี่ป๊อกกินนะ
ป๊อกไม่ใช่ปวกซะหน่อยเนาะ
สงสัยต้องราดมายองเนสด้วยแหละ
ก็พี่ป๊อกบอกว่าของฟรีๆอ่ะ
กิน
เฮ้ยเบ๊นโบ๊ทรู้สึกว่าเวลาเรางวดเข้ามาอีกแล้วว่า
แล้ววันนี้ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วเสียดายจังเลยเพื่อนๆนะโอ้ยคุยเก่งมากเลยเดี๋ยวไว้มาคุยกันต่อในเรื่องของกินเดี๋ยวครั้งต่อไปเป็นคุยของกินต่างดาวดีกว่าดีไหมดีไหม
ฮะ
เราไปกินของกินนอกโลกกันไปเตรียมมาเลยนะเดี๋ยวรอบหน้าโบ๊ทจะถามว่าชอบกินอะไรต่างโลก
ของกินต่างดาว ไม่รู้คิดไม่ออก
ใช่ชอบไปกินอาหารที่ดาวไหนดาวอังคารดาวพลูโต
ก่อนจบวันนี้พี่โบ๊ทขอฝากให้น้องๆนะครับติดตามชมรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย
มีทั้ง Facebook มีทั้ง TikTok ด้วยนะ
นี่ไงเดี๋ยวบอกให้ดูชเวบนี่เลยสะดวกที่ไหนไปที่นั่น
ใช่แล้วอย่าลืมไปติดตามเบ๊นโบ๊ทป๊อกทางช่องทางนี้เลยนะ
เขาขึ้นอยู่เลย
วันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องๆที่สนใจสมัครเข้าร่วมรายการเบ๊นโบ๊ทฟังเด็กคุย สามารถกรอกใบสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ แล้วเรามาคุยกันนะครับ